บรรยากาศร่มรื่นนะครับโอ้โห เดี๋ยว ต้นไม้เขียวงามมากเลยครับมีการดูแล อย่างดี ไหนแล้วเข้าทางไหนอ่ะ อันนี้เป็นบ้านพักมั้ง อ้าวเราหลง ด้านหน้าไม่เหรอ พี่บอล อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร ประติมากรรมอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ สำหรับคนที่แบบว่า อยากจะ ดูแลต้นไม้นี่น่าจะใส่ปุ๋ยอย่างดีเขียวปึ๊ดเลย เนี่ยดูใบมันเงาหมดเลยอ่ะ สวัสดีครับลุงเจ้าของ <laughs> สุดยอดเลย สุดยอดเลย โหสุดยอดเลยต้นไม้สวยงามมากเฉพาะต้นไม้7 ล้านนะ สุดยอดมากเลย นี่ครับนี่ครับ นะครับ
ยังเอาอะไรอ่ะ
เอาไม่หวานอะ
ยังเอาอะไรอ่ะ
โอ้ เอาลาเต้ แต่
ลาเต้ไม่หวานนะ
ก็หวานไม่มากเท่าไหร่ก็
ลาเต้หวาน
วันนี้นะครับ สำหรับคนที่มาเที่ยวแถว วัดตะโกแล้วนะครับก็มีนะครับสถานที่นะพักผ่อน ถ่ายรูปนะครับแล้วก็มา กินกาแฟกันนะครับ
เอาอะไรนะ
อะไรอ่ะ
เค้กอะไรเอาไหม
กินเล่นไม่เอา
แต่กาแฟนะ
กาแฟใส่แก้วใช่ปะ
ใช่
ไม่ได้กินนี่นะ
นั่งก่อนแป๊บนึงนั่งรอแป๊บนึง
อ๋อนั่งเรา นี่ครับ